ชะ ชะ โฮย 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 แม่นาคอยู่ไหนเนาะ เฮ้ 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 อยู่ไหนกันหนอแม่นาค ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไป
สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่หวาดทุกๆ คนนะครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่หวาดก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมบุญพู้นละ ทางจังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัยพู้นละ ไปกับทีมงานไปจากหนองบัวลำภู ก็โอ้ย คือว่าแหละเนาะครับเนาะ เดินทางไกล ไปทางเรือก็ไปเป็นทีมเป็นคณะนั่นละ ไปฮอดบ้านก็ไปก่อนบุญดอก ไปฮอดบุญก็เพิ่นก็เป็นมื้อโฮมญาติ ก็คุยกัน พบปะสังสรรค์คุยกัน ก็โอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงแต่ละอันนี่ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ บางเรื่องก็บ่เปลี่ยนแปลง คือสิเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อายุคนกับหน้าตาของคนแต่ละคน แต่ว่าความเก่าความหลังก็มารื้อฟื้นคุยกัน ก็โอ้ย ม่วนอยู่ ก็คือเห็นตั้งแต่สมัยเอาหนังสติ๊กไล่ยิงกะปอม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ้นละ <laughs> คุยกันไก่ขันสองเทื่อพุ้นแล้ว ค่อยเลิก <laughs> ค่อยเลิก ค่อยเซาได้คุยกัน อันนี้บ่ได้ไปมื้อโฮมบุญ บ่ได้ไปมื้อบวชเด้อครับ ไปก่อนบุญ แล้วก็ไปโฮมญาติ ก็เรียนเชิญเอฟซีไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของแต่กี้กับเดี๋ยวนี้ มันหน่อยหลายส่ำใด <laughs> เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ ตั้งแต่กี้ก็ได้ <laughs> ครับ เรียนเชิญไปเบิ่งนำกันเดี๋ยวนี้แหละเนาะครับเนาะ
ไทจื่อเอ้ย เอิงเนาะพ่อใหญ่เหลิม แต่ว่าอยู่คุยเสือกนี่ ลาวสิว่าจั่งใดบุ สิคือหนองเหมือนแอบ่บุ จะสิไปหาเปรี้ยว จะไปหาเปรี้ยวบ่บุ <laughs> ไปก็คันไปบ่ได้ดอก หมู่บ่ไปนำ พู้นน่ะ เครื่องดื่ม M140 <laughs> เอาโลด
ครับ สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้มาเยี่ยม
เออ มื้อนี้มาเยี่ยม
พี่น้องบ้านเฮา
พี่น้องบ้านเฮา
ก็บ่คิดว่าสิได้มาดอกครับ
เออ
พอดีจ่าเด่นว่ามีการมีงาน
เออ
โทรมาเล่ากัน
เออ
แล้วกันเล่นไลน์นำกัน ผมเลยว่าพี่น้อง จังได้กับพี่น้องผม ผมถิ่มบ่ได้หรอกครับ ผมมีภาระที่ไปมื้อก่อนมื้อบุญ ก่อนมื้อผมต้องกลับมา
ผมก็ต้องมาก่อน
ต้องมาก่อนครับ พอเลยร่วมพี่ร่วมน้องจากหนองบัวลำภูมาก่อน พอก่อนของมื้อบุญนี่ มันก็มีภาระทุกคนเนาะ ทุกคนมีภาระกันไป แต่ว่าคำว่าภาระมันมาขอบปฏิเสธขอบบาปเพียงหรอกแต่ว่าเฮาต้องเข้าใจกันเนาะ บางเทื่อ เฮามาก่อนมื้อบุญนี่ เพื่อเหตุผลหยังล่ะเพื่อเหตุผลว่า เหตุผลง่ายๆของผมเนี่ย ง่ายแต่เหตุผลที่หนักมากกับผมเข้าใจบ่ มื้อผมจะไปรับยายสุเข้าใจบ่รับยายสุ ตลอดเลยตอนนี้มึงสิมารับกูมื้อใดมึงสิมารับกูมื้อใดว่าซั่นว่า มึงมามื้ออื่นได้บ่ล่ะ ผมก็ตั๋วเราตลอดก่อนสงกรานต์ผมตั๋วเรามาตลอดว่าเอามื้อนั้นมื้อนี้เจ้าอยู่ของเจ้าไปเด้อเจ้าไปเด้อผมจะไปรับอยู่หรอก เมื่อถึงมื้อนี้ผมต้องไปรับเล่า
เออต้องไป
ต้องไป
คือครบมือตัวแล้ว
ก็มือตัวแล้ว
<laughs>
ตัวผู้เฒ่าเนาะเพื่อให้มันอยู่กับลูกกับหลานเนาะอยู่กับหมองหันหมองนี้เนาะ
ครับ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  เออ <laughs>
ให้มันอยู่
ครับครับ
ลูกหลานดูแลดี
<laughs>
ลูกเราก็ดูแลดีเข้าใจบ่
อืม
แต่เราคิดฮอดบ้านเราตลอด
อืม
ผมก็ต้องตั๋วเราตลอดนะ
<laughs> เอออาหารการกินก็มีแต่อาหารราชสีห์ทั้งนั้นเลย <laughs> เอามวยก็อยู่นำ พ่อใหญ่เหลิมก็อยู่นำ
ให้เอาหมดนะเราเอาหมดนะ
เออเออเออ เอามวยแล้วก็ยิ้มงาม <laughs> แต่ว่าคือวันนั่นล่ะอันเสือสิ้นไล่เสือฮ้องไห้แขวบ่มียำบ่ได้ <laughs> แต่ว่าผู้ยำได้ก็มีอยู่หั่นล่ะวะ <laughs> พูนน่ะ พูนน่ะเสือฮ้องไห้
เอารถอันแกเอา
นี่มาผู้ค้ำให้เอาสมบูรณ์ในผู้ค้ำ
นะ
คือว่าปรากฏเห็น
อันนี้ผู้ค้ำคือเสาเอกของพ่อใหญ่เลี้ยงละ
ท่านเลี้ยวอยู่
<laughs> คันบ่พ่อเสาเอกแล้วก็
ใครครับไผ สวัสดีครับผู้ใดน้อเนาะ ได้แก้เขา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ชื่อว่าซุ่ม FC เขาเจ้าเบิ่งอยู่ อ่ะบัดนี้ พ่อใหญ่บ่าวหนองบัวพ่อใหญ่สมภารศรีหอมเพิ่นสิเว้านำ
ว้าย
<laughs> เพิ่นสิเว้านำเพิ่นสิคุยนำเพิ่นสิว่าจังไดเนาะบัดนี้
อย่ามาคุ้มให้กันเว้าได้ไหม พี่น้องเฮาครับ FC ที่เคารพของพยาบาทครับ
อืม
มื้อนี้ กลับมาพี่น้องมากับพี่น้องบ้านเพื่อนพี่น้อง
อืม
ผมก็มาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่เคยเข้าห้องนี้นะ
อืม
แต่บัดนี้ยายโคว่ามาเบิ่ง
อืม บุญฮอดบุญถึง
สิ่งที่เราศรัทธาที่สุด
<laughs>
สิ่งที่เราศรัทธาที่สุด เรามักที่สุด คืออีหยัง อยากไปเห็นว่าต้นตระกูลเฮาเนาะ
อืม
หรือต้นตระกูลผมเนาะ
อืม
บ่แม่นเฮาอย่างเดียวเพราะว่าอาจ
อ่า
มีคนหลายเบิ่งหลายคนเนาะ
อ่า
ต้นตระกูลของสีหอมนี่ เขามักหยัง ยายโคผู้หนึ่งคือเป็นผู้ใหญ่ในต้นตระกูลของผมสีหอมนี่
อืม
อยากเห็นว่าเรามักหยัง
อืม
อยากพาไปเบิ่งครับ
ครับเชิญเข้าไปเลยครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญครับ นี่คือพระพุทธรูป พระที่เป็นเกจิอาจารย์ เป็นพระที่ยายโคศรัทธา ต้องเป็นพระที่สุปฏิปันโน เข้าใจบ่ เป็นพระที่สุปฏิปันโนจริงๆ นะ ปฏิบัติดีปฏิบัติงาม ยายโคพ่อใหญ่เลี้ยงเนี่ย เคารพศรัทธาหมดเลย ห้องที่ห้ามไม่ใช่ว่าอะไร เป็นห้องที่สิ่งที่เขาเคารพศรัทธามากที่สุดนะ นี่เห็นแล้ว ถ่ายดู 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 ถ่ายไปดู
ครับ
นี่คือห้องที่เคารพศรัทธามากที่สุด ห้องสุปฏิปันโน พระที่ทำตัวดีที่สุด หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้หลายหลวงพ่อที่ยายโคพ่อใหญ่เลี้ยงศรัทธา ก็ไม่ต่างกับสาธุชนที่ศรัทธาหรอกครับ เพราะว่าคนเราก็ต้องเข้าใจว่าศรัทธาพระสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติงามเท่านั้นแหละ นั่นแหละคือเยอะมาก เต็มบ้านเลย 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 เต็มบ้านเลยครับ นี่คือสายปฏิบัติดีปฏิบัติงาม นี่ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเต็ม นะ เห็นไหม มาเต็มเลย
ผูกคอต่อแขน
แต่สิ่งที่ยายโคขอมากที่สุด นี่ คือภาพลูกภาพหลานแต่ละคนต้นตระกูลยายโค เห็นไหม ถ่ายให้เห็นว่ายายโคอยากเห็นว่าลูกหลาน ลูกหลานนี่อยู่ไหน นายพลอยู่ไหน ต้นตระกูลยาย ยายโคอยากรวบรวมให้หมดเลย แต่บางทีนี่ก็รวบรวมไม่ได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือขาดการประสานกันแล้วกับลูกกับหลานล่ะ ลูกหลานต้องประสานให้ยายโคหน่อยนะครับ อย่าประสานให้ยายโคนะครับ ใครที่ประสานเก่งประสานยายโคนี่ นี่แหละ ลูกหลานหมด ตอนนี้ ขอเรียกครับ ยายโคโทษผมมากว่าภาพบ่าวหนองบัวยังไม่มี ให้ยายโคประดับที่ยายโคอยากเห็นว่า เอาลูกเอาหลานมาทุกคนเนี่ย จะประดับฝานี้ ฝานี้เป็นลูกของหลานหมดเลย ยังไม่มีให้เลยบ่าวหนองบัวเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คงจะมี
ต่อไปก็คงต้องมีอะครับ
ครับ
ผมก็ฝากให้ลูกให้หลานของยายโคทุกคนครับ
ครับ
แต่รูปลักษณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่ อะไรที่เกิดขึ้นนี่ มันก็เกิดขึ้น ตระกูลเราก็ไม่กี่คนหรอกที่ทำอะไรให้มันเกิดขึ้นได้นะ แต่ทุกคนมีพลังทุกคนล่ะ มีพลังทุกคนล่ะในการทำงาน แต่อยู่ทุกองค์กร อยู่ทุกองค์กร ทำงานทุกองค์กรไปนะครับ แต่ผมขออนุญาตนะครับ ว่าทุกคนนี่ช่วยกันไป ถึงเวลาหนึ่งมาช่วยอะไรครับ ช่วยรวมพลัง ช่วยตระกูลศรีหอมหน่อย เอารูปตัวเองง่ายๆครับ ผมว่ามันหลายอย่าง ผมไม่อยากพูดหลายอย่าง เอารูปตัวเองมาให้ยายครูหน่อยนะ ให้ยายครูหน่อยนะ ให้ยายครูติดน่ะ บักนี่ลูกผู้ใด บักนี่หลานผู้ใดนะ เอาง่ายๆ เอาก่อนง่ายๆ นะ
ครับ
ไอ้เรื่องอื่นค่อยว่ากันไปเนาะ มันอะไรต้องค่อยคุยกันไปเรื่อยๆ นะ
ครับผม ครับผม
บางทีผมลูกผมไม่มี
แต่ตอนนี้คงจะมีแล้ว
แต่ลูกผมไปโผล่กับนายพลยังไงก็ไม่รู้นะบางที แล้วแต่นักรวบรวมนะ
ครับผม
นายพลเนี่ยเขาเก่งก็รวบรวมไป ไม่ชื่นชมใครนะ
ครับผม
เขาเก่งก็โอเคนะ
ครับผม ครับผม
โอเคนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับ ครับ ครับ
ไปฝากเมีย
ครับ ฝ้ายผูกแขน
ฝากเมียเด้อ
ครับ โอเค
เมียผมให้ข้างให้
ของไม่ได้ ยกผูกแขน
ครับ
โซ่ว่ากัน โซ่กล้อง
ฝ้ายผูกแขนแทนโซ่ผูกใจ ฝ้ายผูกแขนแทนโซ่ผูกใจ ผูกให้ สส. คิดแนวใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ไปไสก็ให้คิดฮอดคิดถึง เดิกเดิกดื่นดื่นอย่าไปตำตอม่อน เดิกค่อนๆ อย่าไปหลอนสู้เพิ่นเด้อ สู้เพิ่นเอิ้นตาซ้ายเจ้าอย่าเหลียว ให้เจ้าเหลียวมาแต่ทางยายโคพี้เด้อ ปู่ย่ากำลังผูกคอต่อแขนให้ ท่าน สส. ครับ
ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสโต สาธุ ปลอดภัยเดินทาง
นี่ล่ะ บ่าวหนองบัว
สาธุ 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 สาธุ
สาธุ
3 เดือนผมเกิดมาจากเจ้าหมดละ ผมก็เกิดมาจากเจ้าหมดละ
ผมบ่มีคือเพิ่นดอก
เป็นเจ้าเป็นนายเจ้าคนบ่ได้
ไปแล้วก็อย่าให้
เป็นเจ้าเป็นนายเจ้าคน
จับปากกาล่างกันย่างคือเก่า ผ่านไปแล้วขึ้นมาคือเก่า
ให้ตัวลูกเห็นขาดเห็น
โง่
ใส่กระเป๋า
คนลูกหลานเด้อสา
เฮ็ดการเฮ็ดงานดี
เพิ่นใส่ เพิ่นทานกองละ 1,000 พ่อใหญ่หวาดทานกองละ 500 เพิ่นละสองกอง เพราะว่าพ่อใหญ่หวาด
สาธุ
เอาของไผก็ได้ซอง
ได้ซองอีก
นี่ก็ของผู้
สาธุ สาธุ
กับสากกับหมอนนั่นละ
อ๋อ แล้วเพิ่นเอาค้อน
แล้ว มาหลาย
เหลืองกำลังสิยกกระเป๋า
ไม่
ไหนล่ะ
ได้ซองในต้องใส่เบิ่งอยู่ ของมาของตะลึงแล้ว
ไปทำบุญเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ให้แล้ว ให้แล้ว
โอเค
กระเป๋า
นี่สลากผมว่าต้องว่า ผมจะเบิ่งแม่ก่อน เพราะแม่เดือดร้อนแฮง อยากมาอยู่กับบักโลด บักโลด โอ้ ทุกมื้อทุกมื้อนะ
ไปเอาน้ำเขาไกลเราแล่นไปเนี่ย น้ำไป
นั่นล่ะ
อันชัยภูมิไปเนี่ย
เพราะว่าอีเพชรว่างแต่เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ผมเลยว่าอีเพชรว่าง เดี๋ยวแม่มาส่งอีเพชรมันอยู่คนละหม่องกับบ้านมัน ว่าแม่ไปอยู่คนละหม่อง ค่ายเฮียงก็ต่อเลย
<laughs>
ไป ไป ครับ ครับ โชคดี
ก่อนสิกลับก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกไว้ อยู่บ้านคุยเชือกในห้องพระยายโคเนาะครับเนาะ ครับ พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับก็งานบวชงานบุญนี่ก็ให้ทะลุเป้าหมายตลอดรอดฝั่งไปด้วยดีเด้อ พ่อใหญ่หวาดก็ขอให้เอฟซีทุกคน อยู่ดีสำบาย ร่ำรวยโชคหมาน ขอสวัสดีครับ